สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวรรณคดีสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี ราชาธิราชครับ โดยเฉพาะตอนที่ดังมาก ๆ อย่างสมิงพระรามอาสา ก่อนอื่นเลยถามภาพรวมก่อนครับ ราชาธิราชนี่คืออะไรครับมาจากไหน
ค่ะ ราชาธิราชนี่เป็นวรรณคดีประเภทร้อยแก้วนะคะ ก็คือเป็นความเรียง ไม่ใช่พวกกลอน มีที่มาจากพงศาวดารของชาวมอญค่ะ ที่รัชกาลที่หนึ่งท่านทรงโปรดเกล้าให้แปลแล้วก็เรียบเรียงขึ้นเป็นภาษาไทยนะคะ
อ๋อ แปลมาจากพงศาวดารมอญนี่เอง งั้นเฉพาะตอนสมิงพระรามอาสานี่แหละครับ ใครเป็นคนเรียบเรียงหลักครับ แล้วท่านทำขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถ้าหลักๆเลยนะคะ เชื่อกันว่าเป็นท่านเจ้าพระยาพระคลังหอนค่ะ แต่ก็มีท่านอื่นๆร่วมด้วยนะคะ ส่วนจุดประสงค์ก็เพื่อให้เป็นประโยชน์กับพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารเหมือนเป็นคติสอนใจ ให้ความรู้เรื่องกลอุบายการเมืองศีลธรรมประมาณนั้นค่ะ
เหมือนเป็นคู่มือสอนผู้นำไกลๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องการใช้ปัญญาแก้ปัญหาด้วย สำนวนภาษาเขาจะดีมากนะคะ สละสลวยอ่านไม่ยากเลยค่ะ ถึงบางทีประโยคจะยาวๆหน่อย
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องย่อของตอนนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มยังไงนะครับเรื่องนี้
ค่ะ เรื่องเริ่มที่พระเจ้ากรุงจีน หรือพระเจ้ากรุงต้าฉิงนะคะ ท่านยกทัพมาใหญ่เลยมาล้อมกรุงอังวะของพม่า แล้วก็ท้าพระเจ้าฝรั่งมังค่อง ซึ่งเป็นกษัตริย์พม่าตอนนั้น ให้ส่งทหารมาขี่ม้าสู้กันตัวต่อตัวกับทหารเอกของจีนชื่อกามณีค่ะ
โอ้โห ท้าดวลกันเลย
ใช่ค่ะ เดิมพันสูงด้วยนะคะ คือถ้าพม่าแพ้ต้องยกเมืองให้จีนเลย แต่ถ้าจีนแพ้เขาก็จะถอยทัพกลับไป
โห แรงกดดันสูงมาก แล้วทางอังวะเป็นไงครับ หาคนสู้ได้ไหม
ตอนแรกนี่หากันให้วุ่นเลยค่ะ ไม่มีใครกล้าเลย
ก็คงจะกลัวฝีมือของกามณีเสียนะครับ
ถูกต้องค่ะ กิตติศัพท์เขาดังมาก จนกระทั่งข่าวนี้ไปถึงหูสมิงพระราม ทหารมอญเก่งๆ ที่โดนจับเป็นเชลยอยู่ที่อังวะพอดี
เดี๋ยวสิครับ เขาเป็นเฉลยใช่ไหมล่ะครับ ทำไมถึงคิดจะไปอาสาช่วยพม่าเขารบด้วยล่ะครับ งงเลย
อ๋อ คือสมิงพระรามเขามองไกลนะคะเขาคิดว่า
อ่ะ
เอ๊ะ ถ้าพม่าเกิดแพ้จีนขึ้นมาจริงๆ เนี่ย เมืองมอญหรือหงสาวดีบ้านเกิดตัวเองก็อาจจะเดือดร้อนไปด้วยในอนาคต
อ๋อ กลัวจีนจะมารุกรานต่อ ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เลยอาสาเหมือนกับช่วยพม่า ก็เหมือนช่วยเมืองตัวเองทางอ้อม
เป็นคนคิดรอบคอบแล้วก็รักบ้านเกิดมากจริง ๆ ครับ แล้วการเตรียมตัวล่ะครับ ต้องสู้กับยอดฝีมืออย่างกามณีเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง
สมิงพระรามเขาฉลาดมากค่ะ อย่างแรกเลยคือขอเลือกม้าเอง ไม่เอาม้าในวัง แต่ไปหาม้านอกวังตัวหนึ่ง เป็นม้าดีชาวบ้านเลี้ยงไว้
ทำไมต้องมานอกวังครับ
คาดว่าน่าจะรู้ฝีเท้ากันดีกว่าม้าหลวงมั้งคะ แล้วพอถึงวันประลองจริง เขาก็สังเกตเห็นว่ากามณีใส่เกราะหนามาก แทบไม่มีช่องว่างเลย ก็เลยออกอุบายชวนกามณีรำทวนก่อน บอกว่าเป็นธรรมเนียมต้องอวดท่ารำกันก่อนสู้จริง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ก็เป็นอุบายไงคะ จริง ๆ คือต้องการจะหาช่องโหว่ตอนกามณีรำนั่นแหละค่ะ
โอ้โห ใช้จิตวิทยาเลยนะเนี่ย แล้วแผนนี้มัน work ไหมครับ ได้ผลไหม
ได้ผลดีเยี่ยมเลยค่ะ ตอนกามณีรำตามท่าที่สมิงพระรามชวนรำนั่นแหละค่ะ สมิงพระรามก็ ตาไวมากเห็นจุดอ่อนเลย
ท้องไหนครับจุดอ่อน
ตรงใต้รักแร้ค่ะ กับตรงช่วงท้ายทอยที่เกราะมันซ้อนกันอยู่ พอเห็นปุบพอเริ่มสู้จริง สมิงพระรามก็แกล้งทำเป็นสู้ไม่ได้ ขี่ม้าหนีให้กามณีไล่ตามจนเหนื่อย พอได้จังหวะเหมาะๆก็วกม้ากลับมา ใช้ทวนแทงตรงใต้รักแร้ที่เล็งไว้ แล้วก็ ตัดศีรษะกามณีได้เลย
สุดยอด
ยังไม่พอค่ะ เขาใช้ขอเหล็กเขี่ยวศีรษะไว้ไม่ให้ตกพื้นด้วยนะคะ โชว์เหนือไปอีก
โห ทั้งเก่งทั้งฉลาดจริง ๆ ครับชนะแบบเหนือชั้นมาก แล้วพอชนะแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยไหมครับ ได้รางวัลอะไรบ้าง
โอ้โห พระเจ้าพระรันมังคงนี่พอใจสุดๆเลยค่ะ ก็แต่งตั้งให้เป็นถึงพระมหาอุปราชเลยนะคะ ตำแหน่งใหญ่มาก แล้วก็ยกพระธิดาให้ด้วย แต่ว่า
แต่ว่ามีอะไรต่อครับ
สมิงพระรามเขาก็ขอสัญญาไว้2ข้อค่ะ ก่อนจะรับตำแหน่ง ข้อแรกคือ ห้ามใครเรียกเขาว่าเฉลยอีกเด็ดขาด ถ้ามีคนเรียกปุ๊บเขาจะกลับหงสาวดีทันที ข้อ2คือ ถ้าพม่ารบกับมอญเขาจะไม่ร่วมรบด้วย
ก็ยังผูกพันกับบ้านเกิดแล้วก็ถือเรื่องศักดิ์ศรีมากนะครับ ถึงจะได้ตำแหน่งสูงแล้วก็ตาม แต่เหมือนเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ ได้ยินว่ามีจุดพลิกผันอีก
ใช่ค่ะ เรื่องมันมาเปลี่ยนตอนที่ พระธิดามีลูกกับสมิงพระรามแล้ว วันหนึ่งพระเจ้าฝรั่งมังค้อง ท่านก็อุ้มหลานเล่นอยู่ดีๆ แล้วคงจะเอ็นดูมากไปหน่อย หรืออาจจะพลั้งปาก ก็พูดออกมาว่า เออลูกไอ้เฉลยนี่เก่งเหมือนพ่อมันจริงๆ อะไรทำนองนี้ค่ะ
อ้าว หลุดปากจนได้สิครับ ทั้งที่สัญญาไว้แล้ว แล้วสมิงพระรามได้ยินไหมครับ
ได้ยินเต็มๆเลยค่ะ ก็รู้สึกเสียใจมาก น้อยใจด้วยที่กษัตริย์ผิดสัญญา
แล้วทำไงต่อครับทีนี้
ไปเลย ทิ้งทุกอย่าง
โห ไม่น่าเลย แค่คำพูดคำเดียวจริง ๆ นะครับเนี่ย เปลี่ยนทุกอย่างเลย จากเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มีแง่มุมไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ หรือมีข้อคิดอะไรที่เราได้จากตอนนี้บ้างครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่คัดมากคือเรื่องคุณค่าของคนนะคะ คือเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า ความสามารถความดีเนี่ยมันสำคัญกว่าสถานะจริง ๆนะคะ ดูอย่างสมิงพระรามสิคะ เป็นเชลย แต่เก่งก็ได้รับการยกย่องสูงสุดได้ แต่ในขณะเดียวกันสถานะนั้นมันก็เปราะบางเหมือนกัน
ครับ พอดวนตอกย้ำเรื่องเชลยก็ไปเลย
ใช่ค่ะ อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เรื่องสัจจะการรักษาคำพูด โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำอย่างพระเจ้ากรุงจีนแพ้ก็รักษาคำพูดถอยทัพกลับไป แต่พระเจ้าฝรั่งมังค้องแม้จะตั้งใจดี แต่พอพลั้งปากครั้งเดียว ผลมันร้ายแรงมาก
ทำลายความเชื่อใจไปเลย
ถูกค่ะ มันสะท้อนเลยว่าคำพูดของผู้นำเนี่ยมีน้ำหนักมากจริง ๆ ค่ะ กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำนี่สำคัญมาก นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องไหวพริบปฏิภาณของสมิงพระราม ที่ใช้ปัญญามากกว่ากำลัง แล้วก็ความรักความภักดีต่อบ้านเกิดของเขาด้วยนะคะ แม้จะไปอยู่ที่อื่นนานแค่ไหนก็ตาม
รวมถึงความประมาทของกามณีด้วยนะครับ ที่หลงกลง่าย
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญเหมือนกัน
ครับ ทั้งเรื่องคุณค่าคน สัจจะ ปัญญา ความรักชาติ นี่เป็นอะไรที่ยังเอามาคิดต่อได้เรื่อย ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน บทเรียนจากสมิงพระรามอาสาเนี่ยผมว่ามันส่งพลังมากจริง ๆ เอาละครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา จากข้อมูลที่เรามีก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าข้อคิดต่างๆ จะเป็นประโยชน์หรือจุดประกายอะไรบางอย่างให้ผู้ฟังได้นะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดหนึ่งครับว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์แบบสมิงพระรามเนี่ยความรู้สึกส่วนตัว ศักดิ์ศรีที่ถูกกระทบ กับสิ่งที่ได้รับมา ทั้งตำแหน่งครอบครัว อะไรมันจะสำคัญกว่ากันสำหรับเรา ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้า สวัสดีครับ
เรื่องราวในภาษาไทย ย่อไว้ในพอดแคสต์